ยินดีต้อนรับสู่โลกนิทานของเทนเทนวันนี้เสนอตอน ป่าไผ่และพระอาจารย์อิน นานมาแล้วในหมู่บ้านเล็กๆที่แสนสงบสุขมีป่าไผ่กว้างใหญ่ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านไม่ไกลนัก ป่าไผ่แห่งนี้มีความลับที่น้อยคนจะรู้ นั่นก็คือมีเทวดารักษาป่าอยู่วันหนึ่งเทนเทนได้ยินเรื่องราวจากตาบุญเกี่ยวกับป่าไผ่นี้ ตาบุญเล่าว่าป่าไผ่นี้มีเทวดาอาศัยอยู่พวกเขาจะคอยปกป้องป่าไผ่และรักษาสมดุลของธรรมชาติ ใครที่มีจิตใจดีและเคารพธรรมชาติ จะได้รับพรจากเทวดาแต่ถ้าใครมีจิตใจไม่ดีและทำลายธรรมชาติ จะถูกสาปให้พบกับความโชคร้าย เทนเทนรู้สึกทึ่งกับเรื่องราวนี้และตัดสินใจที่จะไปสำรวจป่าไผ่ ในระหว่างทางเขาพบกับสัตว์น้อยใหญ่ที่ดูมีความสุขและสมบูรณ์เมื่อเขาเดินลึกเข้าไปในป่าเขาได้ยินเสียงเพรียกเบาๆและแสงสว่างที่แปลกประหลาด เทนเทน เสียงหนึ่งดังขึ้น เจ้าคือเด็กที่มีจิตใจบริสุทธิ์และเคารพในธรรมชาติ เราคือเทวดารักษาป่าไผ่และเราเห็นว่าเจ้ามาที่นี่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ เราจะให้พรเจ้าหนึ่งประการเจ้าอยากได้อะไร เทนเทนคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนตอบ ผมอยากให้ป่าไผ่นี้คงอยู่และมีความสมบูรณ์ตลอดไปเพื่อให้คนรุ่นหลังได้มีโอกาสเห็นความงามของธรรมชาติที่แท้จริง เทวดายิ้มอย่างพอใจและกล่าวว่า เจ้ามีจิตใจที่งดงามมากเราจะทำให้ความปรารถนาของเจ้าเป็นจริง ป่าไผ่นี้จะได้รับการปกป้องจากเรา และจะคงอยู่สืบไป จากนั้นเทนเทนกลับมาหมู่บ้านด้วยความสุขใจ เขาเล่าเรื่องราวให้ตาบุญฟังและชาวบ้านคนอื่นๆทุกคนต่างประทับใจในความกล้าหาญและจิตใจดีของเทนเทนและสัญญาว่าจะช่วยกันดูแลป่าไผ่นี้ให้คงอยู่ตลอดไป ไม่กี่วันต่อมาข่าวว่ามีพระธุดงค์มาอยู่ในป่าไผ่ก็แพร่กระจายไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันไปหาท่านเพื่อฟังคำสอน ท่านมีชื่อว่าพระอาจารย์อินท่านเป็นพระที่มีปัญญาและความเมตตาอย่างลึกซึ้ง พระอาจารย์อินจะนั่งจำวัดอยู่ใต้ร่มไผ่ ท่านสอนธรรมะแก่ชาวบ้านที่มาเยี่ยมเยือน ท่านกล่าวว่าการเคารพในธรรมชาติและการรักษาสมดุลเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะธรรมชาติเป็นสิ่งที่ให้ชีวิตและความสงบสุขแก่เรา หากเราปฏิบัติดีรักษาศีลและมีเมตตาต่อทุกสิ่งทุกอย่างก็จะตอบแทนเราด้วยความสุขและความเจริญ พระอาจารย์อินมีวิธีการสอนที่เข้าใจง่ายและเหมาะกับวิถีชีวิตประจำวันของชาวบ้าน ท่านเน้นให้ทุกคนปฏิบัติตามหลักธรรมและมีความเมตตาต่อกัน ดังนี้ หนึ่ง การตื่นเช้าและทำสมาธิ พระอาจารย์อินสอนว่า การตื่นเช้าและทำสมาธิเป็นการเริ่มต้นวันที่ดี มันช่วยให้จิตใจสงบและพร้อมรับมือกับปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวัน ส สอง การทำงานอย่างมีสติ ทุกงานที่ทำควรทำด้วยความตั้งใจและสติไม่ว่าจะเป็นการทำงานในไร่นาหรือกิจการต่างๆทำงานอย่างมีสติและทำด้วยความสุจริตจะนำมาซึ่งผลดีแก่ตัวเราเองและผู้อื่น สาม การมีเมตตาและช่วยเหลือผู้อื่น เมตตาเป็นสิ่งสำคัญที่ทุกคนควรมี การช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทน จะทำให้สังคมมีความสุขและสงบสุข สี่ การรักษาศีล การรักษาศีลห้าเป็นพื้นฐานขององค์การดำเนินชีวิตที่ดี ศีลจะช่วยป้องกันไม่ให้เรากระทำผิดและทำให้เรามีความสุขในชีวิตประจำวัน ห้า การบริโภคอย่างรู้คุณค่า การบริโภคอาหารและสิ่งของ ควรทำด้วยความรู้คุณค่าไม่ควรบริโภคเกินจำเป็นและควรแบ่งปันให้กับผู้ที่ขาดแคลน หก การมีสมาธิและปัญญาในการแก้ปัญหา เมื่อเผชิญกับปัญหา ควรใช้สมาธิและปัญญาในการแก้ไข ไม่ควรตื่นตระหนกหรือใช้อารมณ์ การมีสมาธิจะช่วยให้เรามองเห็นทางออกที่ดี เจ็ด การใช้เวลาอย่างรู้คุณค่า เวลาคือสิ่งมีค่า ควรใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ทั้งแก่ตัวเราเองและผู้อื่น ไม่ควรปล่อยเวลาให้สูญเปล่าโดยไม่ทำสิ่งที่มีคุณค่า พระอาจารย์อินสอนให้ทุกคนใช้ชีวิตด้วยความเรียบง่าย และมีความสุขกับสิ่งที่มีอยู่ท่านเน้นให้ทุกคนปฏิบัติตามหลักธรรมะและมีเมตตาต่อกัน เพื่อให้สังคมมีความสงบสุขและเจริญรุ่งเรือง ชาวบ้านที่มาฟังคำสอนของพระอาจารย์อินต่างรู้สึกซาบซึ้งและนำคำสอนไปปฏิบัติในชีวิตประจำวัน ทำให้หมู่บ้านนั้นมีความสงบสุขและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ป่าไผ่กลายเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพนับถือของทุกคน และแล้วป่าไผ่ที่มีเทวดารักษาและพระอาจารย์อินจำวัดอยู่ก็กลายเป็นที่รู้จักในฐานะป่าแห่งความสมบูรณ์ ความสงบสุขและที่แห่งการเรียนรู้ธรรมะที่ทุกคนในหมู่บ้านร่วมกันปกป้องและรักษาไว้เสมอ คติสอนใจ การมีจิตใจดีและเคารพในธรรมชาติจะนำมาซึ่งความสุขและความสมบูรณ์แก่ทั้งตนเองและผู้อื่น การรักษาศีลและปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า จะทำให้ชีวิตมีความสงบสุขและเจริญรุ่งเรือง นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะเจ้าค่ะแล้วมารอชมเรื่องถัดไปกันอีกนะ อยากฟังเรื่องเทนเทนเกี่ยวกับอะไร คอมเมนต์ไว้เลยเจ้าค่ะ